Don't you lose sight of what you want.
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ นี่คุณก็อยู่กับผมแทนเจ้าเก่าคนเดิมนะฮะ แย่ละ <laughs> จงไม่เห็นกู <laughs> มาปุ๊บก็ได้เป็นเลย ไหนไหนไหนดูหน่อยดิเขาเถียงอะไร เขา เอ่อ ไม่ใช่ ดีวะ เออ โหวตแม่งเลย เฮ้ย เนียนจริงๆ เอ่ม ทำอะไรไม่ได้ มันมัน มันรอกด emergency อ่ะ มันรอกด emergency อ่ะทุกคน หมอนี่ใครเนี่ย ก็ดูเหรอ เพื่อนนี้เลย เดี๋ยวเตรียมตัดออกซิเจน สวย ล็อกประตูเหรอ โน ฮ่า <laughs> โดนแล้ว <laughs> easy ก็แบบได้โปรแกรมตัดต่อใหม่อะนะ แต่จะแบบคลิปมันอาจจะเออๆหน่อยครับคือว่า โปรแกรมตัดต่อเก่าที่ผมใช้มัน มันเป็นหาอะไรไม่รู้มัน ก็นั่นแหละก็เลยไปหาอันใหม่มา ถ้าถ้ากูตัดต่อเชี่ยอะไรนักหนาก็ขอโทษละกัน ยังไม่คุ้นชินกับอันใหม่ที่ได้มา impostor คุณหนึ่ง อ้าวเอาเป็นอีกแล้วเหรอ ทำไมเป็นบ่อยจัง หรือว่าโอ้ เป็นเพราะบุญญาธิการแน่ เกะกะว่ะ ถังออกซิเจนนะ อะไรของท่านเนี่ยเพื่อนเพื่อน มัน ทำเทสได้ด้วยเหรอ ถ้ามีคนมาเดี๋ยวกดล็อกประตู สีม่วง สีเหลืองอืมจบแล้ว ล็อกแม่งเลยอ่ะ ฮะ ฮะ โอ้ เอ้า เอ้าปวดหัวพ่อเหรอเอ้าเอ้า เอ้า ว่าแล้วแม่งมาเป็นตี้ น่ากลัวตัวเองก็ได้วะไอ้สัส อืม ฮ่ารู้แล้วมาเป็นตี้นี่เองเดี๋ยวกูเช็ค skin หน่อยเด้ อุ้ย คือแบบมึงโอ้ เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะรู้เร็วขนาดเนี้ย แน่นอน มึงมาเป็นตี้เลยหนึ่งสองสามสี่ มีพวกมึงสี่ตัวมาเป็นตี้ ส่วนกูไม่หรอกไม่มีทางเลือกหัวตัวเองแม่งเลย คนส้นตีนหน่อยสัสเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าว่ะ เปลี่ยนเซิร์ฟเรียบร้อย ว่าแต่มีคนเล่นกี่คนวะ อืม เซิร์ฟเริ่ม Oh my gosh เดี๋ยวนะเสียงทำไมมันคุ้นๆจัง อ่า สมน้ำหน้า มึงโง่ อ่ะไอ้เหี้ยโดนโหวตเองเลยโง่จริงๆ ไอ้โง่ ตายไปดิมึงอ่ะ เออ ควาย โอเคเปลี่ยนเซิร์ฟแล้ว น่าจะ กูไม่เล่นแม่งแล้ว